งานพระเทศน์สัญจรอยู่วัดนะ วัด คนหลาย คนหลาย ใส่นางรำ 100 คนนะ งานแรกของอำเภอได้เฮ็ด ใส่นางรำหลาย นางงาม 100 คน บ่น้อยได้งานวัด บ้านนาพุงสามัคคี งานเทศน์สัญจร
สาธุ โอ้ย อ่อนซอนนางรำเนาะ มาในชุดสีชมพูหวานแหวววันนี้ โอ้ย อ่อนซอนหลาย คณะนางรำอำเภอเต่างอย มาจาก เอาคณะนางรำมาแล้ว แยกแถวเด้อบัดนี้เด้อ ถวายการต้อนรับพระเจ้าพระสงฆ์ ต่อจากไม่ออกนี่ล่ะ ต่อจากไม่ออกเลย แยกออกเป็นสองฝั่ง ถวายการต้อนรับพระเจ้าพระสงฆ์ อ่อนซอน คนแต่งตัวตั้งแต่ตี 3 เมื่อคืนนี้ คณะนางรำก็ได้
เข้าได้อยู่บ่
เป็นสองฝั่งเด้อ คณะนางรำเด้อ รวมๆ แล้วก็ประมาณ 5,000 ปีได้รวมกัน
เพื่อสุวรรณหงส์บ่ได้มาร่วมงานมาแห่ชีวิตที่บ่เขาอันเขาในวัดเนาะ ชีวิตที่บ่เพื่อสุวรรณหงส์ ท่านผู้ใหญ่ที่ได้นี่นั่ง อาวุโสว่าง่ายนั่งอยู่เฮือสุวรรณหงส์นี่แล้ว นี่ภาพบรรยากาศในงานแห่พระสัญจรอยู่บริเวณวัดยาคูฮัดมื้อนี้ ได้คนงาม 100 คนมื้อนี้ หลายที่สุดในงานเคยไปมานี่ มีงานยาคูฮัดหลายกว่าหมู่ นางงาม นางงาม แล้วก็คนก็หลาย ว่าง่าย คนหลาย คนหลายเลยมื้อนี้ นี่แหละภาพบรรยากาศในงานเพิ่นคนหลาย งานของยาคูฮัด วัดยาคูฮัด เทศน์สัญจร
ขอถวายการ ต้อนรับพระเดชพระคุณพระเจ้าคุณ พระราชวชิราภรณ์ เจ้าคณะจังหวัดสกลนคร พร้อมด้วยท่านพระครูพิพัฒน์สังฆคุณ รองเจ้าคณะจังหวัดสกลนคร ท่านพระครูกิติธรรมนิวิทย์ รองเจ้าคณะจังหวัดสกลนคร ได้เมตตาเดินทางมาเป็นเนื้อนาบุญแก่เฮาท่านทั้งหลาย ในการครั้งนี้พี่น้องชาวอำเภอเต่างอยขอถวายการต้อนรับด้วยความยินดียิ่งนะครับ ในการครั้งนี้ในการร่วมโครงการธรรมสัญจร คณะสงฆ์จังหวัดสกลนคร โดยคณะสงฆ์อำเภอเต่างอย ท่านพระครูมงคลคุณรัตน์ เจ้าคณะอำเภอเต่างอย ท่านพระครูเกษมธรรมาภรณ์ เจ้าอาวาสวัดช้างปูน พร้อมด้วยคณะสงฆ์อำเภอเต่างอย
โอ้ ใกล้เพิ่นหว่านเงินแล้วมื้อนี้ บรรยากาศในงานมื้อนี้มีการหว่านเงิน หว่านเงินให้ญาติโยมที่มาในงาน หลวงปู่โล หลวงปู่โล หลวงปู่แล้วก็มา
สาธุ